ถึงเวลากินนมของเด็กๆแล้วเรามาหัดกินของข่อยแต่บ่ยายแม่นบ่ แม่น้องข่อยบ่ยายนมนม เออ
โอ้ย
<laughs> เบิดส่งนมเจ้าบักโดนเบิดเลย นมลูกบอกเจ้า
ซีวีอยู่บ่นี่นมบ่ได้กิน
เออ เอาแล้วบ่ดิโอ้
ในกี่ศูนย์แนวป่านนี้
เอายัง <laughs> สุ่มไก่ โอ้ย หมาบักเจ้าก็มึนเนาะนมส่งให้ลูกแต่บักโดนบักห่านี่มันโดดใจ เอาหมาเนี่ยมันเป็นไก่ <laughs> ตัวนี้น้ำแล้วอีกตัวนึง เอาไว้ในส้มไว้ในส้มหยุดเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดบ่ยายนึกว่านมข่อยนะ เอาเราทีนี้เอาจะเอาลูกกินนมนะครับผมเอาเด็กๆกินนม เอาเด็กๆกินนมเร็ว กินนมเร็วเด็กๆกินนม เด็กกินนมนะ
อยู่ตรงกลางนี่
นับขา
โอ้ย อุ้ยก็ไปวางกันอย่างนี้นะ
ว่างกับว่าว่างขอบนี่บัก
แย่อีกแล้วบ่บัดนี้
เนี่ยแล้วโอ้ยชีวิต อย่างแมงให้ซุ่มอีกละ
เดี๋ยวก็ให้แม่
อยู่ผู้เดียวให้ บักลาเหลือมาให้พ่อกินจักหน่อยวะเบิ่งกันนะฝีมือพ่อเฮ็ดเฮียนี่ มันก็ถือร่างเบิด
มันเหมือนเลยบ่แม่
ฮะ
เขามันแย่งกินเหมือนเลยบ่
แมน บักลากินได้ถ้วยเด้อแต่พ่อกับแม่สิเลี้ยมมาน้ำมูนี่ดอก
ตายตายตาย
มันเป็นแผนตัวโดดใส่ย่าเห็นนมมันเฮีย โอ้ย เลี้ยงไม่ได้ซุ่มนี่แหละซื้อมาจากสามซุ่มนี่ บักหามอิ่มไป จงไว้ให้พอนะเด้อ โอ้กูจะขายลูกกินทันละบัดนี้ มาแย่งกินเบิดนี่เลียถาดนี่แหละมีอีกบ่ มีนมเหลืออีกบ่ เลีย เลีย บ่มีของแม่เลยมีแต่ของลูก เฮ้ย แม่เอานมกล่องเอานมกล่องนี่ก็เปิดให้มันก็ได้อะนี่แม่เนี่ยให้มันสองตัวรถ
เปลืองไต มืดเหรอ อันนี้ก็เห็นลูกกินก็อยากกินมืดสมอง
อยากกินนมเนาะย่าอยากกินนมแพะ อยากกิน
เลยเนาะ
อยากกินนมแพะ หมดยัง หมดยังไอ้หกตัว นี่แม่อีกถ้วยนึงนี่แม่ เลี้ยงแม่งไอ้ซุ่มนี่แหละ ไม่อยากกินถ้วยน้ำมันย่าอยากกินของไผ่ของมันนี่อยากกินใกล้ๆลูก
แล้ววันนี้ทุกนี่กับพวกกินเน้นถ้วยนี่ไปแย่งกันกินถ้วยนั่นบ่ดิ
<laughs> อยากใส่
ก็เห็นนี่บัด
เลี้ยงหมาไอ้ซุ่มเอามันค้างมานี่แหละมันต้องมันออกไป มันหมุนไหวหมด
ตายตายตาย
เงียวใส่ลูกเดี๋ยว <laughs> โอ้ย เออ เออเตียนอีกแม่เตียนอีกเตียนอีก เหี่ยว
เหี่ยวใส่ลูกเนาะ เหี่ยวใส่กะเหี่ยว
เหี่ยวใส่ซุ้มเนาะ ตีเอ้ย ตี ตีอีก เออ เออ จำไหมวันนี้ จำไหม
โอ้ ลูก
เป็นหยังกับผิด กะจองลูกไว้เนาะ เยี่ยวจองที่เนาะ เขาเจ้าจะได้รู้ว่านี่ซุ้มกูนะ ไอ้ลูกเวร กูเรียกชื่อได้ใจเลย วาย หน้าลาแปลงๆ เมียก็กินนมมึงเบิดวะนี่ มึงไม่ได้กินหยังส้มนะ
เอาอีหยังให้กินกับว่าท่าน
โอ้ คิดพ้อสมัยมาอยู่โตเดียวเด้เนาะ ตอนท่านที่ท่านมีเมีย ตอนท่านที่มีลูก แต่กี้ก็มีแต่คนฮักกู ตอนนี้ติ เฮ้ย ชีวิต